ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับแหมเรื่องนี้ก็เป็นไวรัลมา สองสาม วันนะฮะก็ยังไม่จบคุณผู้ชมครับเรื่องราวของคู่แฝดอภินิหารนะฮะ ที่อยู่ที่เมกาพลาซ่าที่สะพานเหล็กที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางฝั่งอาตงนะซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของเล่นเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยข้อมูลนะฮะบอกตัวเขาเองเนี่ยถูกรุกรานถูกรังแกถูกรังควานจากคนกลุ่มนี้นั่นก็คือพี่น้องแม็กไมค์แล้วก็ยังมีในกาย เนี่ยคุณผู้ชมครับ ที่มาที่ไปทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ทางฝั่งของอาตงนะฮะได้เล่าให้ฟังว่าคู่แฝดแม็กไมค์เนี่ยได้พาในกายนะฮะก็คือเนี่ยฮะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับไปฝากทำงานที่ร้านของอาตงซึ่งอาตงเองเนี่ยก็ใจอ่อนนะครับเพราะแม่ของกายเนี่ยเดินทางมาขอให้รับลูกเข้าทำงานด้วยประกอบกับทางฝั่งของอาตงเองเนี่ยก็เกรงใจแม็กไมค์เหมือนกันนะฮะเพราะเห็นว่าทำงานอยู่ที่เดียวกันคือขายของอยู่ที่เดียวกัน หลังจากนั้นมีปัญหาครับเพราะว่ากายเนี่ยนะครับคือไม่ค่อยมาทำงาน
ค่ะ
หนึ่งเดือนเนี่ยมาทำงานสิบเจ็ดวันอันนี้ในมุมของอาตงก่อนนะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ หนึ่งเดือนเนี่ยมาทำงานสิบเจ็ดวันแต่รับเงินเดือนเนี่ยเต็มเดือนจนสุดท้ายแล้วทางฝั่งของในตรงเขาบอกเขาทนไม่ไหวเพราะหลายๆพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ในร้าน เป็นการที่เอาข่าวคราวที่ในร้านเนี่ยไปแจ้งให้กับทางฝั่งแม็กไม้ฟังว่ามีของชิ้นนี้ลงมาใหม่ให้มาตัดไปได้เลยเขาบอกเขารับไม่ได้ ก็เลยประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเขาก็บอกว่าเขาขออนุญาตไม่จ้างต่อแล้วกันปรากฏว่ากายเนี่ยไม่พอเนี่ยตรงนะฮะกายเนี่ยไม่พอใจนะฮะไม่พอใจแล้วบอกเฮ้ยทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเลิกสัญญาโดยไม่เป็นธรรม ก็เลยบอกขอแล้วกันถ้างั้นจ่ายมาปีหนึ่งผมต้องอยู่ที่นี่อีกหนึ่งปี
ค่ะ
จ่ายเงินเดือนทุกเดือนแต่ผมไม่ขอเข้าร้านนะขอไปทำอย่างอื่นทั้งฝั่งอาตงก็ใจดีบอกเอาได้ถ้าอย่างนั้นเพราะว่าก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีปัญหาถ้างั้นก็จ่ายให้กันเดือนละหมื่นห้าเหมือนเดิมแต่อาตงต้องไปเรียนขับรถนะจะได้มาขับรถส่งของ
อืม
ปรากฏว่ากายไม่ไป
ค่ะ
กายไม่ยอมเรียนอีกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายเงินไปเรื่อยๆละฮะเดือนละหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าเจ็ดเดือน พอเดือนต่อไปจะต้องจ่ายนะครับประมาณเอ่อเอ่อกันยาเอ่อเดี๋ยวกันนะสิงหามาก่อนกรกฎาเดือนอะไร
มิถุนา
มิถุนา
ยี่สิบห้า
อ่าต้องจ่ายยี่สิบห้ามิถุนา
ยี่สิบห้า ค่ะ
ปรากฏว่าทางฝั่งของทางร้านนี่เขาขาดสภาพคล่องทางการเงินเขาบอกเอางี้กายขอเลื่อนได้ไหมเลื่อนเป็นวันที่ห้ากรกฎาแล้วกันกายไม่ยอม
ค่ะ
บอกไม่ได้ต้องจ่ายเลย สุดท้ายเนี่ยกายก็เลยไปเรียกเพื่อนมาก็กลายเป็นว่าเนี่ยนะฮะสองแสบเนี่ยมาพร้อมกับอีกหนึ่งคนก็คือเป็นกายแล้วก็มีลูกน้องอีกหนึ่งคนใส่เสื้อยีนยีนเนี่ยมายืนคุมเชิงแบบนี้อ่ะลองดูคลิปนี้ดูนะฮะ
สองคนรอทวงตังค์นั่นนะจบมันจะได้ได้เขาลงไม่ได้ไม่ต้องลง แค่นั้นแหละจบไปไป
นี่จิกหัวเห็นไหมฮะจิกหัวตี้นะฮะตี้นี่คือเป็น เป็นหุ้นส่วนของร้านนะฮะ นี่ฮะตี้เป็นหุ้นส่วนของร้านนะครับ
ใจใจใจ ไอ้เด็ก ใจ มึงอย่าบ้าไปนะอย่าบ้ามันจะไปที่อื่น
เนี่ยฮะ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กายเนี่ยพยายามติดต่ออาตงนะฮะให้อาตงเนี่ยมาเคลียร์เรื่องจ่ายเงินให้ได้
อืม
นะฮะปรากฏว่า อาตงเนี่ยเขาไม่ได้รับโทรศัพท์เขาก็เลยไปที่ร้านอีกครั้งหนึ่งแล้วไปบังคับขู่เข็นให้คนในร้านเนี่ยติดต่ออาตงให้ได้อ่ะตามคลิปนี้ลองดูนะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเปิดร้านนะครับถ้าพรุ่งนี้เรื่องยังไม่จบใครมาเปิดร้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะอีกอันหนึ่งนะที่เขาเดินไปหน้า
พี่บอกแล้วนะ
หน้าหน้าเคาน์เตอร์อ่ะเมื่อกี้เนี้ย
หน้าเคาน์เตอร์
ถือว่าพี่พูดแล้วนะ
ที่คุณเปิดแล้วหน้าเคาน์เตอร์อ่ะอันนั้นไปข่มขู่อันเหตุการณ์ต่อเนื่องเมื่อกี้นี้
ค่ะ นี่
ก็โดนอย่างเงี้ยบอกไป
ก็มันโทรไม่หรอก
บอกมันไปโทรทุกห้านาทีจบคุยทีเดียวจบ
เออก็มันไม่บอกไม่จบก็เขาไม่รับมันจะจบได้ยังไง
คุยให้รู้เรื่อง ก็โทรไปจังหวะมันจะรับ
ก็หน้ามันจะจบได้ยังไงก็เขาไม่รับอ่ะโอ้
เนี่ยฮะยี่สิบเจ็ดเดือนหกนะ
ให้ลูกน้องมันโดนขนาดนี้ก็ปล่อยมัน
ก็นั่นแหละมันก็จะไปเรื่อยๆไง
โทรไปเรื่อยตามนั้น
เขาไม่รับไง
ถ้าไม่โทรก็
อ่ะเนี่ยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปต่อเนื่องเสร็จแล้วนะครับประเด็นมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้เพราะอะไรมันกลายเป็นว่าเรื่องมันลามปามไปใหญ่นะครับสุดท้ายเนี่ยทำให้สองแฝดเนี่ยเหมือนแบบไปปิดร้านเขานะฮะแล้วก็เหมือนกับมีการไปข่มขู่ว่าถ้าน้องเปิดร้านเนี่ยโดนอัดนะเอาตามคลิปนี้ครับ
ถ้าพรุ่งนี้เรื่องยังไม่จบใครมาเปิดร้าน พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเปิดร้านนะครับ
นี่ตอนเย็นนะสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันเดียวกันเห็นไหม
ถ้าพรุ่งนี้เรื่องยังไม่จบใครมาเปิดร้านมีปัญหานะครับพี่บอกแล้วนะ ถือว่าพี่พูดแล้วนะไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยแล้วตอนนี้คือตามนี้เคลียร์เรื่องจบค่อยมาเปิดนะครับผมบอกแล้วนะพรุ่งนี้ใครเปิดประตูผมอัดคนนั้นนะใครเปิดบอกไว้ก่อนนะประตูห้ามเปิดเลยนะห้ามเปิดประตูร้านเรื่องเคลียร์จบไปเปิดร้านโอเคนะครับอยากรู้ประวัติเดินเช็คก่อนถือว่าพูดแล้วนะใครเปิดประตูร้านพรุ่งนี้มีเรื่องเลยถือว่าพี่ไม่ไว้หน้าพี่พี่ไม่ไว้หน้าเหมือนกันเนี่ยนะครับกลับบ้านวันนี้ปล่อยครับวันนี้ปลอดภัยพรุ่งนี้ไม่รับประกันครับ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาเปิดร้านนะครับ
นี่ไง เห็นไหม บอกพี่ไม่รับประกันนะ
ถ้าพรุ่งนี้เรื่องยังไม่จบใครมาเปิดร้าน
นี่ฮะต่างๆนานานะครับคุณผู้ชมครับ
มีปัญหา พี่บอกแล้วนะ ถือว่าพี่พูดแล้วนะไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยแล้วตอนนี้คือตามนี้เคลียร์เรื่อง
แน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะฮะก็เป็นประเด็นในสังคมเลยเพราะว่าเขามาออกรายการโหนกระแสไปนะครับแล้วเรื่องราวมันก็โอ้โหใหญ่โตไปเลยนะครับอันนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่ทางฝั่งของ
ร้านเปิดปกตินะครับลูกค้าขอโทษ
พี่น้องฝาแฝดเนี่ยเหมือนกับเขาก็บอกว่ามีคนเนี่ยไป เหมือนกับเป็นคล้ายๆแบบมาเฟียจะไปทำร้ายเขาเหมือนกันไปข่มขู่เหมือนกัน
ค่ะ
เหตุเพราะว่าป๋าชูเนี่ยส่งคนไปเพื่อไปดูแลร้านของอาตง
อืม
อันนี้กันหนวดพลิ้ว นะฮะกันนี่ก็ลงพื้นที่เหมือนกัน
เตือนด้วยความ
อันนี้
เนี่ยครับคุณ
หวังดี
เป็นแม็ก
ผู้ชมครับ
เออเมื่อกี้ที่คุยกับ
ค่ะ
ทีนี้
รองผบชนอ่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับ
เขาเต็มที่เลยนะ เองต้องหาทางให้ดีนะเว้ย
เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้จบลงแล้วนะฮะเพราะอะไรเพราะเมื่อวานนี้ครับแม็กคนนี้นะฮะ แฝดผู้พี่ครับเดินทางไปที่สน.พระราชวังครับไปแจ้งความดำเนินคดีตามความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์กับเพจของอาตงช็อป โดยมีหลักฐานเป็นโพสต์ที่ทางเพจของอาตงช็อปเนี่ยเขาลงคลิปเหตุการณ์วันที่แม็กเนี่ยเข้าไปกระชากผมน้องตี้ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนของร้าน แล้วมีข้อความที่ทางอาตงช็อปโพสต์เหตุการณ์ว่ายี่สิบสามข้อเนี่ยไม่เป็นความจริงเนี่ยนะครับเนี่ยไปแจ้งนะไปแจ้งนะนี่นะฮะ เขาบอกเลยบอกว่าเอ้ย ต้องแจ้งแล้วพวกเงี้ยพรบคอม
ค่ะ
เอาภาพเอาหน้าเนอร์เขาไปลง นี่ นะฮะ คือทันทีที่แม็กไปถึงนะครับพันตำรวจเอกณภัสพงศ์โคสิตสุริยมณีครับท่านก็เป็นผู้กำกับอยู่ที่สน.พระราชวัง รวมถึงรองผู้กำกับนะฮะแล้วก็พนักงานสอบสวน รออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
รอสอบปากคำแม็กเลยฮะพร้อมกับให้แม็กนั้นไหนๆก็มาก็ดีแล้วแม็กเซ็นไปแล้วกันเจ็ดข้อกล่าวหาเลย
ค่ะ
ตำรวจให้เซ็นเจ็ดข้อหาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ ทำร้ายร่างกายน้องตี้ด้วยการกระชากผมข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์ก็คืออาตงนะฮะข้อหาทำให้เสียทรัพย์และข้อหาข่มขู่ทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวอีกสี่กรรมฮะก็คือตี้พนักงานชายหญิงและก็ยูทูบเบอร์ เรื่องนี้นะฮะทางผู้กำกับสน.พระราชวังครับพันตำรวจเอกณภัสพงษ์เนี่ยได้ชี้แจงแต่ละคดีให้แม็กได้รับทราบนะครับแล้วก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับป๋าชูนะอ่า เนี่ยครับ คือก็ยืนยันชัดเจนเลยบอกว่าผู้กำกับก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ถ้าดูจากภาพแม็กก็นั่งฟังในการเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ตอนที่มาถึงก็ยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจขอโทษตำรวจค่ะที่มีการพูดพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่ในทางเสียเสียหายหายคือทางแม็กชี้แจงกับตำรวจบอกว่าเขาเข้าใจว่าตำรวจป๋าชูและอาตงเป็นพวกเดียวกัน หลังจากยกมือไหว้ขอโทษก็อธิบายเหตุการณ์ต่างๆนะคะในมุมของตัวเองตำรวจก็รับฟังค่ะแล้วก็ให้แม็กไปพบกับพนักงานสอบสวนแต่เบื้องต้นตำรวจยังไม่รับแจ้งความบอกว่าที่แม็กตั้งใจมาแจ้งความอาจจะไม่เข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แต่อาจจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาให้แม็กกลับไปดูพยานหลักฐานให้รอบคอบก่อนแล้วถ้าจะแจ้งความดำเนินคดีกับร้านของอาตงเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่พร้อมกับทนายความในวันที่รับทราบข้อหาอื่นๆอันนี้คือทางตำรวจอธิบายให้แม็กฟังนะคะแม็กเองยืนยันนะคะบอกว่าข้อมูลที่เพจของอาตงโพสต์มีหลายอย่างที่ไม่เป็นความจริงอย่างเช่นการที่ตนฝากรุ่นน้องก็คือกายให้ไปเป็นพนักงานของร้านอาตงอันนี้ไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้มีการบังคับข่มขู่กรรโชกทรัพย์ตนเองยังไม่รับทราบข้อหานี้ นอกจากนี้แม็กก็เปิดใจกับทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์คุณอามนฤชาค่ะบอกว่าที่วันแรกไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับทางช่องสามเพราะว่ามีเรื่องเข้าใจผิดมีคนมาอ้างตัวบอกว่าเป็นทีมงานโหนกระแสแล้วก็พูดจาไม่ดีกับผมข่มขู่ให้ผมสารภาพรับผิดโดยบอกว่าถ้าผมสารภาพผมจะได้ไม่ต้องไปออกรายการ ทางผมเองพร้อมจะพูดความจริงทั้งหมดในโหนกระแส ขอเตรียมหลักฐานต่างๆให้ครบก่อนไม่อยากจะไปพูดปากเปล่าอยากจะไปโดยมีพยานหลักฐานครบส่วนคนดูคนฟังจะเชื่อไหมก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนในส่วนที่ตนเองทำผิดก็น้อมรับผิดยอมรับแต่ว่าตนเองไม่ได้ผิดทั้งหมดตามที่อาตงกล่าวอ้าง
มาพูดให้ฟังว่ามีข้อหาอะไรบ้างผมก็ยินดีรับฟังนะครับแต่ส่วนว่ารับไม่รับอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็คือแค่ว่ามาดำเนินคดีแจ้งความกับเรื่องพรบคอมครับข้อความทั้งหมดมันแทบจะไม่มีความจริงหลงเหลืออยู่เลยครับในข้อมูลใน Facebook ทั้งหมดเลยที่ลงมันคือทำให้ชื่อเสียงของผมมันเสื่อมเสียไงผมเลยต้องมาดำเนินคดีกับหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีผลกระทบเยอะแหละแต่คือว่าถ้าจะให้สาวทยายไปเป็นผลกระทบเยอะแยะมันก็เหมือนกับยิ่งเหมือนแก้ตัวมากอะถ้าใส่ความขนาดนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะมันดูเยอะไปนิดนึงแต่คืออันนี้ก็ถึงบอกว่าต้องมารอดูกันตอนสุดท้ายว่าคนที่คนที่ไม่พูดความจริงกับคนที่กำลังจะพูดความจริงมันอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ในฝั่งไหนแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเลยดีกว่าแต่ทุกคนทำอะไรเขารู้ก็อยู่แก่ใจหมดแต่ผมยืนยันเลยนะครับว่าเรื่องเงินเรื่องยัดลูกน้องผมไม่เคยทำนะครับทุกๆอย่างมันมีการตกลงระหว่างเขากับลูกจ้างผมไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้ที่เกี่ยวคือเขาพยายามลากผมมาว่าผมเป็นคนทำอะไรที่ผมผิดผมยอมรับผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่ได้ทำผมก็จะปฏิเสธต่อไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยฮะคือทางฝั่งของแม็กเขายืนว่าอันไหนที่เขาผิดเขาก็ยอมรับนะอันไหนที่ไม่ผิดเขาก็ยังยืนการนะว่าเขาไม่ผิดจริงๆนะครับส่วนทางด้านของกายนะฮะกายต้นเรื่องเนี่ยส่งข้อความหาผมแล้วนะฮะ
อืม
ส่งข้อความมาหาผมบอกว่าสวัสดีครับผมน้องกายนะครับ ที่ข่าวจากมาเฟียสะพานเหล็กครับผมอยากจะติดต่อพี่หนุ่มกรรชัยเพื่อชี้แจงในมุมผมบ้างครับและก็มีข้อเท็จจริงจะแจ้งครับติดต่อผมที่เบอร์นี้นะฮะจุดๆขอบคุณมากครับ อ่าทีมงานก็ติดต่อไปแล้วนะผมก็
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปว่ากัน นะครับ
อื ม
อ่า
ค่ะ
โอเค